ยืนรอหญ้ากัน ดู ยืนรอหญ้า รอหญ้ากัน รอ รอหญ้า รอก่อนเด้อ เอ๊ะสงสัยไม่เห็นหญ้า ไม่เห็นเอาหญ้ามา แม่ไม่เห็นเอาหญ้ามาเลย ดูยืนรอกัน เอา เอาดูจะออกไปกินหญ้า เอาเอา เอา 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 ออกมาได้ไหม ออกมาได้อีกต่างหาก เอา ตายแล้ว ไปหาหญ้าเลย เอา หมดแล้ว แหกคอกหมดแล้ว แหกคอก อันนี้คือการแหกคอก ไปถอยพ่อกันเร็ว ไปกลับเข้าไปได้ไหม กลับเข้าไม่ได้อีก เอาอีนั่น เอา หลัง ถลอกหมด เอา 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 เอา